ขอนอบน้อมคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ ธรรมะสวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้นะครับจะนำทุกท่านมารับฟังในหัวข้อ บุญใหญ่อานิสงส์9ประการ กับการใส่บาตรตอนเช้า เรื่องราวนี้เป็นความศรัทธา เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ท่านผู้ฟัง ท่านผู้เจริญในธรรมทุกท่าน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ความงดงามหนึ่งที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ให้หลั่งไหลข้ามน้ำข้ามทะเล เข้ามาเก็บเกี่ยวธรรมชาติ บรรยากาศ ถึงแดนดินถิ่นไทย คือภาพของพระสงฆ์สามเณรผู้สงบเรียบร้อย ออกเดินเรียงรายบิณฑบาตในยามเช้า ซึ่งสีของจีวร และความงดงามของจริยวัตรพระสงฆ์ไทย ที่ได้รับการยอมรับจากชาวพุทธทั่วโลก ว่ามีความอุดมด้วยปฏิทาอันน่าเลื่อมใสที่สุด ยังคงสง่างาม และศักดิ์สิทธิ์อยู่เสมอ เมื่อกระทบกับแสงทองของดวงอาทิตย์ ที่ฉายแสงสู่ประกายในยามเช้า ท่านผู้ฟังครับ ประเทศไทยนับว่าเป็นเมืองที่มีโชค ที่ทุกวันนี้เรามีโอกาสได้เห็นสมณะออกเดินบิณฑบาตในยามเช้าแทบทุกตรอกซอกซอย โดยไม่ต้องลำบากลำบน ดิ้นรนหาพระสงฆ์เพื่อใส่บาตรเหมือนกับประเทศอินเดียและเนปาลที่เคยเป็นถึงต้นกำเนิดพระพุทธศาสนา ไม่ต้องกระเสือกกระสนดันด้นบินลัดฟ้ามาเพื่อชมความงามของประเพณี การบิณฑบาตอย่างพวกฝรั่งมังค่า แต่ด้วยความที่ในปัจจุบัน สังคมมีการแข่งขันและเร่งรีบมากขึ้น จึงทำให้ชาวพุทธเราเอง กลับยิ่งออกห่างจากประเพณีอันดีงาม จากการตักบาตรพระในยามเช้า ทั้งที่คุณประโยชน์ของการใส่บาตรในตอนเช้า มีมากมายหลายประการ ท่านผู้ฟังครับ การตักบาตรหน้าบ้านยามเช้า ล้วนแล้วแต่เป็นการประพฤติปฏิบัติในสิ่งที่ดีงาม เพิ่มความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต โดยอานิสงส์ของการใส่บาตรในตอนเช้า กล่าวกันว่ามีมากมายถึง 9 ประการเลยทีเดียว ประการที่ 1 การใส่บาตรทุกวันย่อมได้รับอานิสงส์5ประการ ที่ตามพุทธเจ้าตรัสไว้คือ เป็นที่รักของผู้คนทั้งหลาย เป็นคนดีมีปัญญา ย่อมชอบคบค้าสมาคมด้วย มีชื่อเสียงที่ดีงาม เป็นผู้ไม่ห่างไกลธรรม และเมื่อตายแล้ว ย่อมเข้าสู่สุคติโลกสวรรค์ ประการที่ 2 การใส่บาตรทุกวัน ทำให้จิตใจเกาะอยู่กับความดี เป็นการฝึกจิต ให้คลุกเคล้าอยู่กับกุศล ซึ่งเป็นทางแห่งความเจริญ ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสรับรองว่า ผู้ฝึกจิตดีแล้ว ย่อมนำสุขมาให้ เพราะเมื่อตื่นขึ้นมา สิ่งแรกที่จะนึกถึง ก็คือจะหาอะไรใส่บาตรดี ซึ่งจุดนี้เรียกว่า เป็นสังฆานุสติ เพราะนึกถึงพระสงฆ์ และจาคนุสติ เพราะนึกถึงสิ่งที่จะนำมาใส่บาตรพระ ถือเป็น บุญการเจริญกรรมฐานถึงสองกองด้วยกัน ประการที่ 3 เป็นการลดความตระหนี่ถี่เหนียว บรรเทาความเห็นแก่ตัว สร้างใจให้เป็นสุข และสร้างสังคมให้ร่มเย็น เพราะเป้าหมายหลัก ของการให้ทานที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ คือเพื่อกำจัดความตระหนี่ มุ่งสู่ความดีและความเสียสละ ประการที่ 4 เป็นการต่อบุญลาภให้แก่ตนเอง เพราะการใส่บาตรเป็นการเสริมทานบารมีโดยตรง เป็นการสร้างทางแห่งความมั่นคงร่ำรวย และความคล่องตัวในโลก ยิ่งทำทุกวัน กุศลก็ยิ่งส่งผลอย่างต่อเนื่อง จนสามารถหลีกพ้นความยากจนได้อย่างถาวร ประการที่ 5 เพื่อการอุทิศส่วนกุศล ให้แก่บุคคลอันเป็นที่รัก ที่ล่วงลับไปแล้ว อันเป็นการแสดงความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ ประการที่ 6 เป็นการรักษาขนบธรรมเนียมประเพณี และวัฒนธรรมอันดีงามของเราเอาไว้ เพื่อความงดงาม และมีเสน่ห์อันเป็นเอกลักษณ์ของชนชาติ ประการที่ 7 เป็นแบบอย่างการส่งต่อความดีจากรุ่นสู่รุ่น เพื่อให้ลูกหลานมีแบบอย่างในการทำความดีสืบต่อไป เพราะถ้าคนเป็นพ่อแม่ไม่ทำตัวอย่างไว้ ลูกหลานก็ไม่มีตัวอย่างดู ต่อไปคนรุ่นใหม่ก็จะไม่กล้าทำ และวัฒนธรรมที่ดีงามของเราก็จะสูญสลายไปในที่สุด ประการที่ 8 เป็นการสืบต่ออายุพระพุทธศาสนา เพราะพระสงฆ์สามเณรต้องอยู่ด้วยการบิณฑบาตเลี้ยงชีพ ถ้าไม่มีใครใส่บาตรก็ไม่มีอาหาร เมื่อไม่มีอาหารย่อมไม่อาจดำรงชีพอยู่ได้ แล้วพุทธศาสนาก็อาจจะสิ้นสุดลงในยุคปัจจุบัน และประการสุดท้าย การใส่บาตรเป็นการสร้างความปรองดองให้กับชาวพุทธ ซึ่งเป็นการหยุดวิกฤตความศรัทธา เพราะถ้าชาวพุทธทุกบ้านพร้อมเพรียงกันใส่บาตร จะเกิดเป็นพลังแห่งความสามัคคีขึ้น ซึ่งพลังดังกล่าวนี้ จะช่วยสร้างสรรค์สังคม ให้เกิดความสุขสุขสงบ ดังที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า ความสามัคคีของหมู่คณะย่อมทำให้เกิดสุข ทำให้ชาวพุทธมีความเข้มแข็ง และสามารถจะสร้างกรอบอันดีงาม ให้แก่พระภิกษุสามเณรทั้งหลาย ไม่ให้ออกนอกลู่นอกทางได้ ท่านผู้ฟังครับ ประโยชน์ 9 ประการของการใส่บาตรนี้ นับเป็นคุณอนันต์ เป็นลาภมหันต์ของชาวพุทธ ที่สามารถสร้างเสริมบารมีคุณงามความดีใส่ตัวเองได้ทุกวัน เมื่อการใส่บาตรมีคุณค่าถึงเพียงนี้ แล้วเราท่านในฐานะชาวพุทธ จะยอมปล่อยให้เสียประโยชน์ และความสุขในส่วนนี้ไปเปล่าๆได้เช่าหรือ ในเมื่อรู้ประโยชน์ของการทำบุญใส่บาตรในตอนเช้าแล้ว เอาเป็นว่าใครที่ยังลังเลไม่ค่อยชอบใส่บาตรตอนเช้า อาจจะด้วยสาเหตุหรือเหตุผล ความขี้เกียจ ห่วงนอน นอนตื่นสายไม่ทันพระ หรือเหตุผลอื่นใดก็ตาม เราท่านควรตระหนักถึงหน้าที่ บทบาท และสถานภาพของตนให้ดี ว่าเราเป็นคนไทย สัญชาติไทย และนับถือพระพุทธศาสนา หรือศาสนาพุทธ ดังนั้น เราควรปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตนเองใหม่เสีย เริ่มลองพรุ่งนี้กันเลยนะครับ ตื่นแต่เช้ามาใส่บาตรกัน แล้วท่านจะพบกับความสุข รวมทั้งสิ่งดีๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นกับตัวเราได้ ข้าพเจ้าน้อมกราบคติธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ครูบาอาจารย์ ที่ได้ให้คติธรรมคำสอน และข้อคิดดีๆ ในการดำเนินชีวิต อีกทั้งขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหาที่มาข้อมูล และขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ